ขับมาจนจะสุดเกาะช้างทางทิศเหนือแล้วก็มาเจอตรงที่เป็นชายหาดสักทีหนึ่งนะแต่นี้โคตรชิลเลยนะ มีหาดให้เล่นเนี่ยเห็นไหม ตรงนั้นจะเป็นหมู่บ้านชาวประมงนู่นเมื่อกี้เลยมาแล้วไม่ได้จอดก็เลยมาตรงนี้แทน โอ้ตรงนี้โคตรค่อนข้างที่จะคลาสสิกสุดยอดเลยมีบ้านอะไรให้เช่านอนริมหาดเลยนะเป็นรีสอร์ทนะอืมโคตรได้เลยนะ feeling คนก็มาเล่น อะไรกันแนวนี้ปกติก็จะเห็นมีหาดส่วนตัวนะอืม มาตรงนี้มันเหมือนกับว่า เป็นหาดสาธารณะมาเที่ยวได้นะแต่ต้องหาที่จอดเอาเองนะ เออแล้วก็ห้องนอกห้องน้ำอะไรเงี้ยก็น่าจะต้องจ่ายค่าเข้าอะไรเงี้ยนะ เออได้อยู่นะตรงนี้ สวยนะสวย ทะเลน้ำใสดีนะครับ เป็นบางเบ้านะเป็น ตรงเนี้ย เป็นชุมชนอีกหนึ่งชุมชนเดินเข้ามาโชคดีมันมีชายหาดไงนะเออ แต่ถ้าเลยจากตรงทางเข้าไปนะ จะต้องเสียค่าที่จอดรถสี่สิบนะ แต่ถ้ามาจอดตรงนี้ผมมาปั๊บนี่ มันมีมุมตรงนี้พอดีเลย จอดไม่ต้องเสียตังค์นะ นู่นแต่ถ้าเลยไปทางด้านนู้นนู่นจอดนานหน่อย ตอนนั้นก็สำหรับแบบเสียตังค์สี่สิบบาทนะ นี่โหผมมาได้จังหวะพอดีมุมข้างถนนมีที่ให้จอดนิดนึง ป่ะเดี๋ยวเราไปต่อ ตรงนี้แหละครับก็จะเป็นท่าเทียบเรือ สำหรับคนที่จะไปตกปลาไปดำน้ำอะไรก็จะมาขึ้นเรือกันอยู่ตรงนี้บางเบ้า เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่ง ระหว่างทางที่เดินจะมาเดินมาถึงตรงนี้เนี่ยมันจะมีตลาดให้ช้อปปิ้งนะ ซื้ออุปกรณ์ซื้อเสื้อซื้อหมวกซื้ออาหงอาหาร เสร็จแล้วก็มา เดินไปขึ้นเรือทางด้านนู้น เดี๋ยวไปดู feel หน่อยแต่ผมไม่ได้ไปนะครับ พาไปชมบรรยากาศเฉยๆระหว่างทางก็จะมีศาลงศาลาให้นั่งพักคลายร้อน จอดชิลได้ นะ ตามนี้เลย นะครับ ก็จะเป็นเรือตกปลาเห็นไหมก็จะมีไต ไตกงอะไรก็แล้วแต่พาไปตกปลานะเออ ตอนนี้ก็จะเป็นสะพาน คือ ถ้าจะไปก็ต้องมาที่นี่แหละนะมาลงเรือที่นี่นะครับ เป็นแหล่งเขาแหละตรงนี้ตรงนี้โคตรเท่เลยนะดูดิ วิธีการไปของบ้านหลังนี้ก็คือต้องขับเรือไปนะครับไม่รู้บ้านของใครนะอยู่กลางลอยอยู่กลางอะไรกลางทะเลนี่แหละนะ แต่ไม่มีถนนไม่มีทางเดินไปนะ แต่มีท่อน้ำเว้ยเฮ้ยเห็นไหมท่อน้ำไปเว้ย น่าจะมีน้ำประปาใช้ไว้อาบไว้ใช้ เป็นบ้านหลังเดียวๆเลยโคตรชิลเลยตรงนี้ บ้านใครวะเนี่ยดูสิน้ำแบบเป็นสีนมเลย ออกแบบสีแบบ เขียวเขียวนมนมนี่นะ สุดยอดมากเลยอะ นั่นก็จะเป็นท่าเรือนะ feel ได้เลย สวยมากนะแต่ร้อนชิบหายเลยนะครับ อืมนู่นตรงเมื่อกี้จำได้ไหม ชายหาดที่ผมพาไปเมื่อกี้อยู่ตรงนู้นนู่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 น นะ ใสจริงๆครับดูดิ ใสมากเลย ฟ้า นมเลยนะสุดยอดมากเลยครับวันนี้ ลมก็ไม่มีด้วยนะอืม บรรยากาศดีครับผม บางเบ้าบางเบ้านะครับจุดชมวิวบางเบ้าท่าเรือ บางเบ้าชุมชนประมงบางเบ้าครับ มองย้อนปรับไปก็จะมีประภาคารนี่ไงมาถ่ายรูปเล่นได้ครับ